สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะ WOLF Studio วันนี้ผมนำเจ้า Black นะ X200 Lambretta นะ มาที่ดอยอินทนนท์นะเพื่อนๆนะวันนี้
เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะก็ เปิดตั้งแต่6 โมงนะแล้วก็ ปิด4 โมงนะก็ ตอนนี้เรามา3 โมง <laughs> เคมีเวลาเตรียมตัวด้านบนอีกนิดนึง
สำหรับทริปนี้นะเป็นทริปสั้นๆนะที่ผมนำเจ้า Black ขึ้นมาที่ ดอยอินทนนท์อีกครั้งนะเพื่อนๆรอบนี้มีโอกาสฮะได้มา เยี่ยมเยียน ที่กิ่วแม่ปานเนาะเป็นการเทรลครั้งแรกของผมด้วยนะที่นี่ กิ่วแม่ปานนะครับรอบนี้เราจะมาเดินป่านะ3 โลกับอีก200 เมตรนะตามที่ไกด์เขาบอกนะก่อนอื่นเข้าไปที่อุทยานเนี่ยเราก็ต้อง เข้าไปติดต่อหาไกด์ก่อนนะเพื่อขึ้นไปด้านบนนะระยะการเดินเนี่ยค่อนข้างเย็นฮะภายในป่าก็อากาศ สมบูรณ์เลยทีเดียวนะเจอสิ่งแวดล้อมที่ดีๆมากๆเลยด้านในนะฮะ
เพื่อนก็เราเดินลงมานะฮะก็จะเจอ เฮ้ย โคตรสูง ผาเงี่ยมน้อยเพื่อน สูงมาก เอาละเพื่อนตรงเนี้ยจากจุดเนี้ยผมมองเห็นพระธาตุนะ พระธาตุอยู่ไม่ไกลจากเราเนี่ยเห็นไหม ตรงเนี้ยก็คือเป็นเทรลแล้วก็ ไกด์บอกว่าแนะนำให้ไปถ่ายรูปข้างล่างใช่ไหม
ค่ะ จะเห็นชัด
<laughs> ถ่ายรูปข้างล่างจะเห็นในเจดีย์นะเจดีย์ของ พระมหาธาตุก็คือ Queen and King นั่นแหละทั้งสองนะ 95 <laughs> 95เต็มถังที่จริง ผมเติมมาแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวกลัวว่าขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันจะไม่มีปั๊มละก็คือต้องรีบเติมตอนนี้ ไม่รู้เท่าไหร่ <laughs> เอาละเพื่อนก็คือ เราก่อนขึ้นเดินทางขึ้นสู่ดอยอินทนนท์เนี่ยเดี๋ยวเราจะ แวะนะแล้วก็ <laughs> เติมพลังกันก่อนเนาะแล้วก็ ก่อนขึ้นไปนะก็คือร้านนี้เป็นร้านข้าวซอย กะโล่นั่นเองนะโอเค เดี๋ยวมาสั่งออเดอร์นะครับครับเพื่อนๆตอนนี้ผมสั่งก็คือเป็นอาหารนะก็คือเซตแรกก็คือสั่งมาประมาณพอดีเนาะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็คือว่าหลังจากเนี้ยก็คือเดินทางเข้า ดอยอินทนนท์นะเพื่อเราจะไป ที่กิ่วแม่ปานนั่นเองนะข้างบน โอเคเดี๋ยวเติมพลัง
จากนี้ไปนะก็คือจากร้านเนี่ยก็คือขึ้นไปอีกประมาณราวๆถ้าเบ็ดเสร็จก็อาจจะ20กิโลนะก็กว่าจะถึง อินทนนท์ด้านบน
เดี๋ยวจะถึงจุดตรวจแล้วนะจุดตรวจอยู่ข้างหน้านะเดี๋ยวเราจะต้องไปเสียเงินนะ
และเมื่อเราขับรถขึ้นไปเนี่ยเราจะผ่านเจอจุดตรวจนะเป็น checkpoint นะ1 2 3นะก็เราจะต้องเข้าไปซื้อตั๋วก่อนนะครับเพื่อนๆสำหรับผู้ใหญ่นี่ก็50 บาทนะซื้อตั๋วจากจุดนี้เลย
ตรงนี้เป็นจุดจอดรถนะเพื่อนเดี๋ยวเราจะต้องมาซื้อตั๋วก่อน
เพื่อนก็เดี๋ยวเจ้าหน้าที่บอกว่าให้เราต้องมาซื้อตั๋วตรงนี้ก่อนนะก็ ไปซื้อตั๋วก่อนเนาะจากที่เราซื้อตั๋วนะก็คือได้ตอนนี้นะก็คือ50 บาทนะก็ เข้าไปด้านในนะโอเค เราซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ว
เพื่อนๆข้างบนเนี่ยอากาศเริ่มเย็นนะตอนนี้นะ ก็ขับขึ้นมาสักพักเนี่ยธรรมดานะแต่ว่าตอนนี้เริ่มเย็นอ่ะ สุดยอดเลยอ่ะ <laughs> อันนี้ขนาดเป็นช่วงบ่ายนะเพื่อนๆยังเย็นได้อ่ะ นี่อากาศดีมากๆนะ ดีใจที่ได้มาเพื่อนๆเวลาตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 2:50นะ ตรงนี้เป็นจุดตลาดนะตลาดแล้วก็แวะซื้อของฝากอะไรเงี้ยเพื่อนๆตรงเนี้ยด้านข้างนี้นะ
สวยมากๆเลยเพื่อนๆนะ
ธรรมชาติสุดๆ นะเพื่อนนะ เขาเรียกว่าจุดตรวจที่2นะโอเค อีกประมาณ9กิโลนะเพื่อนเนี่ยดอยอินทนนท์
เอาละเพื่อนๆ <laughs> ถึงที่จอดรถแล้วนะ เพื่อนตอนนี้ถึงที่อินทนนท์นะแล้วก็เดี๋ยว เราจะขึ้นไปด้านบนนะครับก็ เราจะไปจ้างไกด์ก่อนนะ กิ่วแม่ปาน <laughs> ซึ่งผมก็ไม่เคยนะที่นี่คือ ครั้งแรกนะโอเค เนี่ยเพื่อนๆก็ เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะก็ เปิดตั้งแต่6 โมงนะแล้วก็ ปิด4 โมงนะก็ ตอนนี้เรามา3 โมง โอเคมีเวลาเตรียมตัวด้านบนอีกนิดนึงโอเค นี่เพื่อนข้อสำคัญนะก็คือห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าไปด้วยแล้วก็ห้ามนำอาหารนะ แล้วก็ห้าม ส่งเสียงดัง ครับเพื่อนก็เดี๋ยว เราก็จะจ้างไกด์นะก็ อาจจะเสียตังค์เท่าไหร่ไม่แน่ใจ <laughs> ก็ก่อนที่เราจะเดินขึ้นไป ที่ศึกษาธรรมชาติค่าบริการคนละ200 บาท ไกด์ อ๋อ ไกด์บอกว่า3 กิโลกับอีก400 เมตรใช่ไหมไกด์ อ๋อ200 เมตร สุดยอด <laughs>
ครับเพื่อนๆอากาศในนี้คือเย็นมากๆเลยนะแล้วก็สดชื่นมากๆเลย อยากให้เพื่อนๆได้มานะก็คือ เข้ามาเนี่ยก็คือติดต่อไกด์มาก่อนนะก็คือ ค่าไกด์ก็คือคนละ200 บาทนะครับก็ เข้ามาก็ไม่ยากนะเขาบอกว่า 3.1 ถึง 3.2 กิโลนี่แหละ3 โลกับอีก200 เมตรนะ ตรงนี้ก็จะเห็นน้ำตกนะน้ำตกเป็นลำธาร ในระหว่างทางเนี่ยก็เยอะเลยเพื่อน สุดยอด ดีใจที่ได้มาเพื่อน สดชื่น อากาศในนี้คือโคตรสุดยอดบอกเลย โอโซนดีๆเลยอ่ะ เพื่อนๆครับเมื่อกี้นี่เป็นน้ำตก ลานเสด็จ
ลาสเด็
ลานเสด็จนะก็คือ ตรงเนี้ย ใหญ่มากๆนะก็คือแบบ น้ำเนี่ย ตกสู่พื้นเนี่ยมาเรา 10 เมตรนะสวย
เคยไปเดินอ่าง
สวยเลย ครั้งแรกเลยอ่ะเพื่อนๆใครไม่เคยมานะก็ต้องมานะเพื่อนๆนะหาเวลาว่างนะ และตรงนี้นะเป็นเขาบอกว่าเป็นป่าต้นน้ำนะก็คือเป็นต้นทางชีวิตนั่นแหละนะก็คือ เขาบอกว่าไหลมาจาก ดอยอ่างกานะแล้วก็มารวมกันนะ รวมกันตรงนี้ก็คือหล่อเลี้ยง ผู้คนชาวแม่แจ่มฮะโอเค สวยไหม ลำธารแต่ละที่นี่คือแบบ น้ำใสมากๆอ่ะเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราต้องเดินให้ตามไกด์ให้ทันนะ <laughs> ไกด์ขึ้น ไวมากๆอ่ะ ขนาดเป็นผู้หญิงนะ ผมเป็นผู้ชายเนี่ยยัง ไม่ทันเลยอ่ะไกด์ไปข้างหน้าละ นี่เขาทำอะไรกันเนี่ยไกด์
นี่กรรมการเขามาซ่อมแซมเส้นทาง
อ๋อมีการซ่อมแซมเส้นทางด้วยนะด้านหน้า ของเราด้านบน ซ่อมแซมเส้นทาง ซ่อมเส้นทางด้วยด้านหน้า
จะมาไล่ไปเยอะชาติเหรอ
นี่
เรามาพอไปแล้วก็ยังชาติ
ตรงนี้ไกด์บอกว่า เพิ่งผ่านกิโลแรก <laughs> สุดยอดไหมเพื่อนๆแค่กิโลแรกนะ
ตัวแหละ แข้งไก่
อันนี้คือต้น
คนโบราณเขาใช้ทำเป็นสมุนไพรค่ะ
อ๋อต้นอะไรนะฮะ
ต้นแข้งไก่
แข้งไก่ต้นแข้งไก่
ค่ะ คนเขาใช้
เขาใช้ทำสมุนไพร
ใช่ค่ะเขาไปตากแห้งแล้วก็
อ๋อ ครับ
ต้มดื่มน้ำเป็นยาสมุนไพรค่ะ
<laughs> โอเค
สมุนไพร
อ๋อคือข้าวต้ม
ตำรับของบ้านๆโรคข้อเข่า
อ๋อเป็นต้นแข้ง ข้อเข่าอ๋อ
ค่ะ ข้อเข่า
รักษาข้อเข่าเพื่อนๆ
ค่ะ
เพื่อนครับต้นเมื่อกี้นะที่ผมผ่านมาเนี่ยก็คือว่าเป็นต้น เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ คือมันจะเป็นลักษณะที่ว่าล้มลงใช่ไหม แล้วมันจะให้กำเนิดต้นเล็กขึ้นมาเนาะก็คือแบบ เหมือนป่าเนี่ยก็คือซ่อมป่าเล็ก ป่าใหญ่ล้มก็ป่าเล็กขึ้นมาอะไรเงี้ย คล้ายๆประมาณนี้นะ
600 เมตร
ฮะ
600 เมตร
หมายถึงว่าอีก600 เมตรสุดท้ายละ
อ๋ออีก400 เมตรถึงจุดชมวิว ตอนนี้แต่ว่า
<laughs> อีก400 เมตรถึงจุดชมวิวด้วยนะโอ้โห
จากจุดชมวิวไป2 กิโลกับ200
ครับ
เมตร
อ๋อโอเคถ้าไปถึงจุดชมวิวก็อีกนับอีก2 กิโล เศษ จุดนี้เป็นจุดพักนะเพื่อนด้านหน้าของเรา คนค่อนข้างเยอะ เพื่อนครับ ไกด์เขาบอกว่าที่เนี่ยสัตว์ที่หาดู ได้บ้างนะที่พอจะหาดูได้ก็คือมีตัวเลียงผาด้วยแล้วก็มีนกต่างๆ เส้นทางที่กำหนดเท่านั้นนะ please stay on the trail นี่ สวยเลยเพื่อน มา เออสวยมาก ดู เอ้ย สุดยอดอ่ะสุดยอด อยากให้เพื่อนๆได้มาที่เนี่ย สดชื่น โอ้ย สุดยอด ตอนนี้เป็นเวลาแค่ ยังไม่ถึง4 โมงเพื่อนๆก็ 3:59เองอะ ดูแดดดิ ตรงนี้สวยมาก เป็นทุ่งหญ้าที่สวยสวยที่สุดเลย เหมือนภาพวาด สุดยอดอะเพื่อนๆใครไม่มาไม่รู้นะ ตรงนี้ก็จะเห็น
เป็นอำเภอแม่แจ่มค่ะ
อ๋อเป็นแม่แจ่มอ่ะเพื่อนๆมองเห็นตัวอำเภอแม่แจ่มได้เลยข้างล่างนู่นไกลมากโอเค ไกลนี่เราขึ้นไปอีกเยอะไหมตอนนี้
ถ้าจะขึ้นไปอีกเหรอ
ไม่ใช่ขึ้น
อ๋อนิดเดียวเองค่ะหลังไฟสีแดงนี่
นิดเดียวก็ถึงจุด
จุดชมวิว
ชมวิวก็คือจบแล้วใช่ไหม
อ๋อไม่ค่ะ
อ๋อยังต่อใช่ไหม ไกด์บอกว่า ต้องขึ้นจุดชมวิวก่อนแล้วก็ เดี๋ยวต้องเดินลงไปนะเพื่อนโอเค ข้างหน้าของเรานี่เป็นจุดชมวิวเพื่อนๆจะถึงละ
ร้านถ่ายรูปมีสองที่ค่ะ
จุดชมวิวสวยมาก ครับผม
เดี๋ยวเดินไปข้างล่างก็ได้ข้างบนก็
อ๋อ จุดถ่ายรูปนี่มี2ที่นะเพื่อนด้านบนตรงนี้ ใครที่ขึ้นมาเนี่ยต้องถ่ายรูปนะเพื่อนๆจะได้เก็บความทรงจำไว้นะครับ ก็ใครขึ้นมาจุดนี้ได้ก็คือถือว่าโอเคแล้ว ตรงนี้นะก็คือเป็นจุดชมวิวก็คือเขามี2ที่ด้านบนกับด้านล่างนะเพื่อนก็ ถ้าใครมาที่นี่นะก็ให้มาถ่ายรูปมุมนี้นะฮะก็ ถือว่ามาครบกิ่วแม่ปานแล้วนะก็ ถือว่ามา ทำภารกิจ สำเร็จแล้วนั่นเองนะ สวยมากๆเลยแล้วตรงนี้ของเราก็คือว่าเป็นหมู่บ้านแม่แจ่มนั่นแหละนะก็ค่อนข้างสวย แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ4 โมงแล้วเนาะถ้าหากว่าเรามาตอนเช้าได้เนี่ยก็คือตรงนี้จะเป็นทะเลหมอกทั้งหมดเลยเพื่อน สุดยอดนะ ดีใจมากที่ได้มา เสพบรรยากาศก่อนนะเป็น อ๋อ แล้วทางกลับนี่คือกลับทางเดียวเหรอ เพื่อนๆก็ตอนนี้นะเราถ่ายรูปก็ <laughs> ค่อนข้างเยอะละโอเคก็เดี๋ยวเราจะ เดินกลับนะก็น่าจะใช้เวลาอีกนะฮะ โอเคเนาะเดี๋ยวไปหาไกด์กัน ไกด์พากลับละโอเค ครับเพื่อนๆก็ไกด์บอกว่าสรุปนะก็ต้องเดินอีกประมาณ2 กิโลนิดหน่อยนะก็จะไปจุดหมายของทริปเทรลครั้งนี้นะ ก็ขากลับเราก็จะ วนนะวนก็คือ เป็นรูท1 2 3นะจะไม่ย้อนขึ้นมาตรงนี้แต่ว่าจะไปบรรจบกันตรงที่ทางออกทางที่เราเดินมา แรกๆอ่ะ นี่โคตรสูงอ่ะ แต่สูงนะ โอเค สวยแต่สูง
A few minutes later.
ผาแง้มน้อย
ผาเงี่ยมน้อย
ค่ะ ตรงข้างล่างมีรูปหัวใจอยู่
โอ้โหเพื่อนๆ เฮ้ย โคตรสูง ผาเงี่ยมน้อยเพื่อนๆ สูงมาก โอ้โห เพื่อนนะ นี่คือป้ายบอกนะก็คือผาแง่มน้อยนั่นเองนะก็คือเคียงคู่จากความบังเอิญนะก็คือเป็นแท่งหินนั่นแหละที่อยู่บน ตรงนี้ก็คือธรรมชาติรังสรรค์มาก็คืออย่างลงตัวนะฮะก็เขาเรียกว่าคาดว่า แท่งหินผาแง่มน้อยเป็นหินแปรที่เกิดจากการแตกหัก หลุดจากผนังหินผาของกิ่วแม่ปานนั่นแหละ และลื่นถลายตกลงมาวางไว้ตรงนี้เหมือนแบบ จับวางอ่ะ สวยเลย
แถวซอกหินข้างล่างนี้จะแถบบางวันเรามาเราจะเจอนะคะ
อ๋อ
แต่มันไม่เจอทุกวัน
อ๋อ
แล้วแต่วัน ถ้าเรามารอบเช้าๆจะเจอค่ะ
อ๋อ อ๋อไกด์บอกว่าจะเห็นกวางผาณจุดนี้นะใช่ไหมไกด์เนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จะโผล่ออกมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ออกมาเห็นแต่ตอนนี้เป็นช่วงบ่ายแล้วไง 3-4 โมงแล้วตอนนี้4 โมง 6 นาที เสียดายเหมือนกันเนาะถ้ามาเช้าๆนี่เราได้เห็นกวางผานะ
เช้าค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นทางลงอ่ะนะเพื่อน ก็ยังดีหน่อยที่มันไม่ขึ้น นี่เขาเรียกว่ากุหลาบพันปีแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นดงแบบดงกุหลาบพันปีนะเพื่อนก็ แต่ดอกไม่ออกนะใช่ไหมไกด์ อ๋อ จะบานในช่วงไหนครับ
ดูทุกปีเนี่ยช่วง จะบานแล้วแต่ปีนี้รู้สึกว่าไม่บาน
อ๋อปีนี้ไม่บาน ปกติจะต้องบานแล้วเนาะไกด์เนาะเขาบอกว่าต้นนี้สวยที่สุดนะเพื่อนๆเนี่ยต้นเนี้ยถ้าดอกบานอ่ะ เพื่อนๆครับก็ตรงนี้นะก็จะเป็นดงของกุหลาบพันปีนะก็จะเป็นแบบว่าคล้ายๆว่า เป็นชื่อที่นิยมเรียกกันนะก็คือดูเผินๆเนี่ยคล้ายพุ่มกุหลาบนะก็ ลำต้นมีมอสนะปกคลุมจนดูคล้ายเป็นมีอายุเป็นพันปีอะไรสวยมาก ตรงข้างๆผมนี่ ข้างๆนี่คือเป็นหน้าผาเลยอ่ะเพื่อนๆวิวๆนะเดินใกล้ๆ <coughs> ตอนนี้เราได้ยินเสียงเหมือนเป็นนกนะเพื่อนๆอยู่ตรงกลางป่าเลยอะ ตรงกลางนี้เลย ตรงนี้ก็จะมีนกอาศัยอยู่ ไกลอีกไกลไหมฮะไกล
ใช่ค่ะเรายังมาไม่ถึงครึ่งทางเลยค่ะ
ฮะ
ถึงครึ่งทางค่ะ
<laughs> ยังมาไม่ถึงครึ่งทาง
ใช่ค่ะ
<laughs> โอ้โห
แต่ที่เดียวค่ะ
ต้นเนี้ยก็คือ เป็นพันธุ์สงวนเลยมั้งเนาะ
ใช่ค่ะพันธุ์สงวนเลยค่ะ
เอาไปไม่ได้
คือมีน้ำตกแม่ปาน
<laughs> อ๋อข้างล่างมีน้ำตกแม่ปานนะเพื่อน
อ่า คือเกี่ยวหมายถึงสันเขาเล็กๆที่นี่
ครับ ตรงนี้ใช่ไหม
เราเดินค่ะใช่ค่ะ
แล้ว ตอนขากลับเราจะกลับตรงไหนอะไกด์
เอาเราจะเดินไปเรื่อยๆค่ะเป็นทางวนค่ะ
อ๋อก็คือ
เราจะวนไปเรื่อยๆแล้วก็ถึงทางออก
วนไปเรื่อย จนทางออกเนาะโอเค
ทางออกกับทางเข้าจะชนกัน
ได้โอเคครับผมอ่ะ
ค่ะ
<laughs> ไกด์บอกว่า เกือบถึงครึ่งทางแล้วโอเค
เราก็เลยกลัวอันตรายก็มีไกด์ไปด้วย
เพื่อนๆครับตรงนี้ที่เราเดินเนี่ยเป็นสันเขาเล็กๆเองนะก็คือถ้าไม่มีไหลทางขอบทางตรงนี้ก็คืออันตรายมากแล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยถึงแม้จะเป็น มุมเนี้ยก็คือเป็นต้นไม้ที่บังไว้แค่นั้นเองแล้วก็เป็นสันเขาจริงๆอ่ะข้างล่างเรา นะดู เนี่ยไม่เชื่อดู เห็นไหม เป็นสันเขาเล็กๆเนาะไกด์เนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
แปลกเหมือนกัน
จะมาชมวิวฝั่งนี้เราต้องเดินลงมา
ครับ อ๋อ
ถ้าเดินลงมาแล้วเราจะย้อนกลับไม่ได้
ไม่ได้นะ
เราต้องไปให้สุดค่ะ
ไปให้สุดนะ
ค่ะ
<laughs> เราต้องไปให้สุดเพื่อนๆตรงนี้สวยเนาะ
เดินมาทั้งหมด ใช่ค่ะ
เป็นวิวขอบทางที่สวยมากเลยตรงเนี้ย อ๋อสุดยอดมากเพื่อน สูงแต่สวย โอ้โหสวยมากเพื่อน ตรงนี้เราก็จะเห็นนะเห็นไหม เป็นพระธาตุอะพระธาตุสองจุดตรงนี้นะ ที่เราเป็นเทรลที่ว่าแบบเป็นรูท1 2 3แล้วก็ วนมาก็คือมาบรรจบตรงนี้เรามาออกด้านหลังของพระธาตุนั่นเองนะส่วนตรงนี้เป็น แม่แจ่มนะ อำเภอแม่แจ่ม ใครที่ไปป่าวงเบียงอะไรอ่ะต้องไปเส้นนี้แหละ โอเค สวยมากๆเลย ขอถ่ายรูปก่อน ไปต่ออีกนิดนึงนะเพื่อนๆก็จะ เจอกับ ทางออกนะ สุดยอด ของเรานี่เหลืออีกประมาณ
อ๋อ
ครึ่งกิโล
ไม่ค่ะ1 กิโลค่ะ
อ๋อเหลืออีก1 กิโล อีก1 กิโลก็จะเจอทางออกแล้วใช่ไหม
เจอทางออกแล้วค่ะ
ต้องนั่งพักก่อนนะเพื่อน เวลาตอนนี้เป็นเวลา 4:34 นาทีแล้วนะ ไกด์ก็จะพากลับแล้ว แล้วก็ทางออกก็จะคือออกทางเดิมใช่ไหมไกด์
ใช่ค่ะคือ
แต่มันไปเจอกันที่นั่นใช่ไหม
เจอกันที่ตรงทางเข้า
อ๋อ โอเค โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เข้าสู่เวลา 4:47 นาทีแล้วนะ ก็ ผมเนี่ยก็ยัง กำลังจะต้องออกจาก ป่า นะฮะ ก็ ต้องออกจากตรงนี้ก่อนนะ ก็อีกแป๊บเดียว เดี๋ยวก็ถึงละ
สรุปทริปของผมนะก็เดินป่ากิ่วแม่ปานครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะแล้วก็ชอบมากๆนะฮะกับการเดินผจญภัยในเส้นทางนี้ก็ใครที่เคยมาแล้วก็มาอีกได้นะที่นี่คือดอยอินทนนท์นั่นเองนะก็เราเสียค่าไกด์แค่200 บาทนะในการขึ้นไปนะก็ เดินขึ้นไปเนี่ยระยะทางก็ 3.2 กิโลนะตามที่ไกด์บอกเลยนะครับ ขึ้นทางขวานะแล้วก็เราก็จะวนออกทางซ้ายนะแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวลงไปทานมื้อค่ำด้วยกันนะเดี๋ยวผมจะพาไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะที่กลางหุบเขาเหมือนกันแต่ไม่ได้ขึ้นมาสูงในระดับนี้นะก็พวกเราจะลงไป ข้างล่างนะเพื่อไป รับบรรยากาศยามเย็นนั่นเองนะก็พวกผมก็จะ ไปทานอาหารมื้อค่ำกันนั่นแหละนะชื่อว่าหมู่บ้านแม่กลางหลวงนั่นเองนะขับรถต่อจากนี้ไม่ไกลมากละก็คือลงมายาวๆเลยล่ะเพื่อนๆระหว่างทางซ้ายมือผมเนี่ยก็จะเป็นตลาดเนาะตลาดชาวบ้านอะไรเงี้ย
แถวนี้มีตลาดเยอะมากเลยเพื่อนชื่อว่าตลาดมงนะอินทนนท์นะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะที่นี่ เอาละเพื่อนก็ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านแม่กลางหลวงนะก็ตอนนี้มาสั่งอาหารเนาะแล้วก็ก่อนกลับบ้านนั่นเองนะ ก็ <laughs> เมื่อกี้เราอยู่ข้างบนนู่นนะเราตอนนี้ลงมาละ ก็เดี๋ยวคง ทานอาหารเสร็จนะก็คงจะต้องกลับ ถึงเชียงใหม่น่าจะค่ำเลยแหละนะโอเค
นี่ป้าเอา ข้าวมาให้แล้วนะ <laughs> ที่นี่คือบ้านแม่กลางหลวงเนาะแล้วก็ ชุมชนแห่งนี้น่ารักมากๆนะเพื่อนก็ ถ้าใครมาเนี่ย ก็มาพักได้นะที่นี่คือ แม่กลางหลวงวิวเนาะก็มีทั้งหมูกระทะมีทั้ง กับข้าวมีทั้งเซตอาหารเนี่ย ห้องพัก ก็ราคาไม่แพงมากกลับแล้วนะก็ สุดท้ายนะก็คือถ้าใครอยากจะ มาอินทนนท์เนี่ยก็คือมาอัปเดตก็คือ พักที่นี่ก็ได้หรือจะขึ้นไปพักข้างบนก็ได้นะ สะดวกนะ เอาที่เพื่อนๆสะดวกเลยนะสำหรับผมวันนี้ก็คือ one day trip เนาะก็คือ ขับมาแล้วเพื่อมา ไปจุดชมวิวแล้วก็เข้าไปเทรลนะเข้าไปกิ่วแม่ปานแล้วก็ ลงมาเนี่ยก็คือแบบ มาทานข้าวเนาะทานข้าวเสร็จก็เดี๋ยว ต้องขับรถกลับเชื่อไหมโอเค ไปเชียงใหม่อีกประมาณ80กิโลนะก็โอเค นะเดี๋ยวขอตัวทานข้าวก่อนนะก็ขอบคุณทุกการติดตามนะก็ไลค์แชร์ Subscribe นะก็ทริปนี้ก็เป็นทริปสั้นๆนะ one day trip โอเคเดี๋ยวไว้รอบหน้านะเดี๋ยวผมจะ มารีวิวที่อื่นให้ดูแล้วกันนะก็รอบนี้เดี๋ยว แค่นี้ก่อน <laughs> หิวข้าวมากๆเลยโอเค
สำหรับทริปนี้เราก็ต้องกลับแล้วนะเพื่อนนะเป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับการขึ้นไปเทรลของผมนี่เป็นครั้งแรกเลยนะเพื่อนๆนะก็เอางี้เดี๋ยวรอบต่อไปนะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไป ที่ที่มันแปลกๆหรือว่าที่อื่นเนาะก็บางทีผมไปที่ที่อาจจะไปที่อัปเดตนะอาจจะไปที่ซ้ำละแต่ว่าที่ที่ผมไปเนี่ยเป็นที่ที่สนุกนะแล้วก็ ทุกคนเนี่ย สามารถไปได้โอเคแล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนนะก็อย่าปล่อยให้ตัวเองไม่สนุกนะต้องทำทุกวันให้มันสนุกนะบ๊ายบาย